ตำนานร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบกว่า 81 ปีน่าสนใจมาก 81 ปีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระดับตำนานของร้านข้าวหมูกรอบหมูแดงระยะเวลาขนาดนี้นะแบบขาดอีก 19 ปีเนี่ย1ศตวรรษพอดีนะครับ ผมว่าดีเลยนะ ผมชอบน้ำราดเขานะครับที่มันไม่ได้หวานเกินไปนะทำให้กินแบบไม่เลี่ยนนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ตรอกลงหมูครับผมแถวหัวลำโพงครับตำนานร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบกว่า 81 ปีน่าสนใจมากได้ยินชื่อมานานและอยากมาลองครับเราไปดูกันครับตำนานข้าวหมูกรอบหมูแดงเจ๋งแค่ไหนครับแถวซอยตรอกลงหมูหัวลำโพงไปดูนะฮะกับสีมรกตครับ81 ปีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระดับตำนานของร้านข้าวหมูกรอบหมูแดงระยะเวลาขนาดนี้นะแบบขาดอีก 19 ปีเนี่ย1ศตวรรษพอดีนะครับร้านเขาเนี่ยก็จะมีเป็นหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงแล้วก็ไข่นะครับก็มีเป็นพวกต้มเป็ดตุ๋นมะนาวดองกระเพาะหมูเกี๊ยมไฉ่แล้วก็มะระซี่โครงหมูนะครับก็จะเป็นแบบมีต้มให้เราเลือกกินด้วยนะอันนี้ผมสั่งเป็นหมูกรอบกุนเชียงไข่หมูแดงกุนเชียงไข่แล้วก็หมูกรอบแดงกุนเชียงไข่เร็วมากครับนี่ครับอันนี้เป็น กรอบแดงเชียงไข่กรอบเชียงไข่แล้วก็แดงเชียงไข่นี่แต่น้ำราดที่นี่ต้องบอกนิดนึงทุกคนคือเขาจะเป็นสีแบบออกเป็นน้ำตาลนวลๆไม่ใช่เป็นสีแดงนะเป็นแบบออกน้ำตาลแบบสวยๆนะมาครับเราลองหมูแดงก่อนหมูแดงกุนเชียงนี่ทุกคนหมูแดงนะครับนี่ น้ำราดเขาออกแบบแนวแบบเค็มๆหอมๆนะครับหมูแดงเขาทำได้ดีนะชิ้นไม่ได้หนามากแล้วก็มีความหอมตัวเวลาเขาหมักหมูแดงอยู่ผมว่าทำออกมาดีนะครับ ไม่หวานไม่ได้ออกแนวหวานมีความเค็มหอมแต่หวานนิดนึงไม่ได้เยอะมาก พี่อิงชอบให้เขาผสมให้เสร็จอะชอบร้านที่เขาผสมซีอิ๊วดำกับน้ำส้มให้เสร็จแล้ว
เพราะว่าพี่ทำไม่เป็น <laughs> เราจะไม่อร่อย
ก็แล้วบุ๋มมาจัดให้ด้วยดิ อายุเยอะแล้วเขากินมะระนิดนึง นี่ทุกคนกุนเชียงครับ ผมว่าดีเลยนะ ผมชอบน้ำราดเขานะครับที่มันไม่ได้หวานเกินไปนะทำให้กินแบบไม่เลี่ยนนะครับ เป็นเพราะมันไม่หวานเกินไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ากินแล้วมันกินง่ายมาก มาเราลองหมูกรอบบ้างครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลองกินหมูกรอบเปล่าๆดูก่อนรสชาติเป็นไง ว้าว หมูกรอบก็ทำรสชาติออกมาดีนะครับระดับเนี่ยตำนาน เราใส่ซีอิ๊วดำบ้างนะ พอใส่พริกน้ำส้มที่เขาปรุงมาให้แล้วอะกับตัวซีอิ๊วหวานน้ำส้มอร่อยมากเลยทุกคน มันกรอบดี ไปฮะ ผมว่าโดยรวมร้านเขาทำออกมาดีนะ แล้วน้ำที่นี่เขาจะเป็นน้ำสารพัดชงทั้งหลายเลยนะครับ
น้ำส้มคั้นน้ำฝรั่งว่านหางจระเข้สับปะรดน้ำอ้อยชาดำโอเลี้ยงกระเจี๊ยบหล่อฮั่งก๊วยแล้วไปควย
เอาแบบรวมกันบ้างครับทุกคนเพราะผมว่าใส่แล้วมันอร่อยขึ้นนะทุกคนน้ำราดที่นี่ คือมันดีมากๆตรงที่มันไม่หวานนะครับ
ไม่เลี่ยน
ถ้าหวานมากๆเนี่ยมันเลี่ยนนะทุกคนคือมันไม่เลี่ยนแล้วพอมันไม่เลี่ยนเนี่ยมันก็ทำให้ เราทานง่ายนะครับ คือหมูแดงเขาเนี่ยชิ้นไม่ได้หนามากไม่แข็งมีความนุ่มนะครับแล้วก็หอมไปปลายแต่ผมเชื่อนะว่าพอเทปนี้ออนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะ คงเคยมากินร้านนี้แล้วแหละนะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยต้องบอกจริงว่าเขินนิดนึง ครั้งแรกที่มากินสีมรกตทั้งที่ท็อปก็เคยมากินก่อนผม ตั้งหลายปีแล้วนะ กรอบเชียงไม่ผัก
ลองพิเศษสักจานไหม
ผมเอาหมูกรอบกุนเชียงครับไม่ผักพิเศษ อันนี้คือจานธรรมดาปกติของเขานะทุกคนอยากเห็นจานพิเศษเขาเหมือนกันนะ ทำไมนะเมื่อกี้บุ๋มบอกว่าอะไรนะ
พี่พูดดิ
เมื่อกี้บุ๋มบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าหมูแดงหมูกรอบที่เนี่ยใช้เตาถ่านย่าง
ที่เนี่ยใช้เตาถ่านย่าง
ใช่แล้วแบบเขาแบบย่างมาเรื่อยๆไม่ได้ใช้ไฟแรงคือเขาควบคุมอุณหภูมิไฟด้วยเตาถ่านนะ
ใช้เตาถ่านด้วย
แล้ว ใช่นี่ฟังก่อน แล้วเขาย่าง
พูดเลยพูด
2 ถึง 3 ชั่วโมง วันหนึ่งอ่ะประมาณเกือบ ทีละ200 200 200อ่ะ
200อะไร200 บาท
โล 200 บาทเลยเหรอ200 โลแล้วก็น้ำราดอีกนะน้ำราดอ่ะเขาจะทำ วันหนึ่งอ่ะเกือบประมาณ600 ลิตรอ่ะ
โอ้600ลิตรเลยทุกคน
เออเขาบอกมางั้นนะ
อันนี้เป็นข้อมูลของเขา
อันนี้เขาบอกเขาบอกมา ถ้าผิดถูกยังไงก็ถามเฮียได้นะคะ
แต่ว่าเอางี้วิธีย่างหมูของเขาอ่ะคือเขาย่างด้วยเตาถ่าน
อันนี้ผมเป็นสื่อ ใช่
แบบไฟอ่อนๆแล้วย่างมา2
ไฟอ่อนๆแล้วไม่ใช่ย่างแบบว่า
ชั่วโมง แล้วแทนที่จะย่างแบบนี้มันจะแห้งใช่ไหมแต่มันไม่แห้งนะ
เพราะว่าเขาย่างแบบทำไปด้วยเนี่ยหน้าร้านก็ขายไปด้วยหลังบ้านก็ย่างไปด้วย
โอ้โหคือ
ไม่ได้ทำ
ย่างไปด้วยแล้วก็
ไม่ได้ทำเช้าแล้วมาขายบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออเขาย่างไปเรื่อยๆใช่โอ้โหนี่ไง
ไม่ทำเยอะๆแล้วมาขาย ก็คือว่า มีพร้อมเสิร์ฟตลอด นี่ไง
นี่ไง
อ่ะอันนี้คือพิเศษ
เป็นไงล่ะ
อันนี้ผมสั่งหมูกรอบกุนเชียง2 อย่าง พิเศษมาครับพิเศษครับผมมีทั้งหมูกรอบกุนเชียงอันนี้เป็นแบบจานพิเศษนะทุกคนราดเสร็จแล้วก็มากินมะระตุ๋นซี่โครงก่อน เป็นผักขมชิ้นเดียวที่ผมชอบมากนะ กินกันเดี๋ยวทุกคน พิเศษครับ ส่วนตัวไงผมก็ชอบ หมูกรอบมากกว่าส่วนตัวผมนะไม่ใช่ว่าร้านเขาหมูแดงไม่ดีนะลักษณะนิสัยผมมันเป็นคนชอบกินหมูกรอบมากกว่าหมูแดง ข้าวหมูแดงหมูกรอบมันเป็นอีกหนึ่งอาหาร street food ที่เมืองไทยนิยมนะไหนจะมีอะไรนะข้าวมันไก่ข้าวขาหมู อันนี้คือมันเป็นเพนๆแล้วนะครับ
ไว มาสับสับสับปุ๊บกินเลยไม่ต้องรอ
เขาทำน้ำราดมาได้ดีนะส่วนตัวผมนะเพราะผมชอบตรงที่มันไม่หวานมากจริง บางที่เนี่ยพอมันหวานมากเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าหูกินคำแรกคำเดียวหรืออะไรมันแบบอร่อยแต่พอกินไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยมันจนหมดจานเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าโหเลี่ยนจังแต่ที่นี่เขาทำออกมาดีครับ
พี่พีชอยากกินอะไรอีกปะ หมายถึงแบบเมนูแบบที่ไม่ใช่ข้าวหมูกรอบหมูแดงตอนเนี้ยอินอะไรอยู่ปะ
ตอนนี้อะครับ
อยากกินอะไร
ถามว่าผมอยากกินอะไรอะ ตอนนี้ผมอยากกินกุ้งแม่น้ำเผามาก แบบที่ผ่าตรงกลางมาแล้วนะแล้วก็มีมันแบบ
เจ้าของบ่อกุ้งอ่ะ
ของที่ไหน
เออ
ฟาร์มกุ้ง
ฟาร์มกุ้งบ่อกุ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบให้พี่พีทแบบไปนั่งกินแล้วแบบเผ
ที่ผมอยากกินมาก
ไปนั่งช้อนแล้ว
าอยู่ที่บ่ออะไรเงี้ยไปไหมถ้าเกิดแบบมีคนแบบเจ้าของฟาร์มชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
เผากินเลย ไปตกสดๆมาแล้วก็
ผ่ากินอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
กินเลย ไปดีรออะไรอ่ะ ใครเป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งแม่น้ำครับเอาขึ้นมาสดแล้วก็แบบ ผ่าแล้วปิ้งกินตรงนั้นเลย ทักบอกผมได้นะคอมเมนต์บอกตอนนี้สิ่งที่อยากกินใช่ป่ะก็มีกุ้งแม่น้ำเผาและอีกอันก็เป็นเนื้อย่าง
ฟาร์มเนื้อย่างเจ้าของฟาร์มเนื้อ เราไปแล่เนื้อตรงนั้นเลยว่าล้มวัว
ผมรู้สึกว่าผมอยากกินจริงๆนะ มะระมันจะมีการขมไปปลายอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ขมแบบโอ้โหกินไม่ได้อย่างนั้นถือว่าดีครับทุกคนครับคือร้านสีมรกตเนี่ยถ้าใครเคยมาจริงแล้วก็คอมเมนต์บอกผมได้นะเพราะว่าผมเพิ่งเคยมาใช่ป่ะเขาเปิดมา81 ปีแล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนนะเคยมาคอมเมนต์บอกว่าคุณมากินแล้วคุณชอบอะไรของร้านเขาแล้วสมมุติใครมีร้านหมูกรอบหมูแดงนะครับดีๆเนี่ยลองแนะนำผมมาได้นะครับหรือว่าเป็นเจ้าของตอนนี้ก็ได้เอาสิ่งที่ผมอินก่อนเลยเจ้าของฟาร์มกุ้งอันนี้ส่วนตัว สดๆเลยกินกันสดๆเลยนะถ้าใครสนใจร้านสีมรกตเนี่ยข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เป็นตำนานกว่า81 ปีนะแวะมาได้แถวหัวลำโพงนะครับตอกลงหมูนะร้านเขาเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่งทุกวันนะครับลองแวะมานะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยกินก็ลองแวะมาดูนะครับว่าตำนานข้าวหมูกรอบกว่า81 ปีเนี่ยเป็นแบบไหนนะแต่ถ้าใครเคยกินแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าคุณชอบอะไรของร้านนี้เขานะครับผมฝากหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามพีทแหลกมาโดยตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ